สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญญารัตน์ ปทุมราชา กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
นางสาวสุดารัตน์ ปทุมราชาค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมตอนปลายค่ะ
นายกรเทพ มิตรเสถียร กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นครับ พวกเราตัวแทนนักศึกษากศน.ตำบลเกาะกูด วันนี้จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเล บ้านอ่าวสลัด ตำบลเกาะกูด
ที่มาและความสำคัญของโครงงาน หมู่บ้านอ่าวสลัดตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเกาะกูด ชาวประมงส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง เพราะพื้นที่ติดกับทะเลความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรทางทะเล ดังนั้นผู้จัดทำโครงงานจึงมีความสนใจที่จะศึกษาหาข้อมูลด้านความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลในหมู่บ้าน เพื่อที่ต้องการทราบประเภทและจำนวนของสิ่งมีชีวิตที่ติดมากับอวนปูชาวประมง เพื่อใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานของการศึกษาครั้งต่อไป
จุดประสงค์ของโครงงานคือ เพื่อศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลของหมู่บ้านอ่าวสลัด ตำบลเกาะกูด โครงการนี้ได้กำหนดขอบเขตไว้ดังนี้คือ 1. ขอบเขตด้านเนื้อหา การสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเล บ้านอ่าวสลัด หมู่ 6 ตำบลเกาะกูด อำเภอเกาะกูด นำมาจัดจำแนกชนิดและปริมาณของสิ่งมีชีวิตที่ได้รับ 2. ขอบเขตด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ตัวอย่างความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลได้จากการสุ่มสำรวจอวนปูของชาวประมงในชุมชนหมู่บ้านอ่าวสลัด หมู่ 6 ตำบลเกาะกูด 3. ขอบเขตด้านสถานที่ หมู่บ้านอ่าวสลัด หมู่ 6 ตำบลเกาะกูด อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด
วิธีการดำเนินงาน วัสดุอุปกรณ์ 1. เครื่องชั่ง 2. ตะกร้า 3. ถุงมือผ้าหรือถุงมือยาง 4. สมุดจดบันทึก 5. ปากกา ขั้นตอนการศึกษา 1. วางแผนการสำรวจพื้นที่หมู่บ้านอ่าวสลัด 2. เลือกสุ่มอวนปูของชาวประมงบ้านอ่าวสลัด 3. ถ่ายภาพอวนปูที่ได้จากการสุ่ม 4. ใช้ถุงมือยางในการปลดกากทั้งหมด 4 กอง 5. เก็บตัวอย่างที่ได้จากการใส่ตะกร้าเพื่อนำไปจำแนก 6. นำตัวอย่างที่ได้จากการจัดจำแนกชนิด ปริมาณ และบันทึกผล 7. นำข้อมูลมาจำแนกตามคู่มือต่างๆ 8. รวบรวมข้อมูลและอภิปรายผล
ผลการสำรวจจากการสำรวจในครั้งนี้พบว่าการสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเล หมู่บ้านอ่าวสลัด ตำบลเกาะกูด พบว่าจากการสุ่มสำรวจจากกลุ่มตัวอย่าง จากอวนปูของชาวประมงจำนวน 4 กอง พบว่ามีสิ่งมีชีวิตทั้งหมด 4 ประเภท รวมทั้งหมด 28 ชนิด 417 ตัวดังนี้ ประเภทที่ 1 กลุ่มหอย ประเภทที่ 2 กลุ่มปู ประเภทที่ 3 กลุ่มปลา และประเภทที่ 4 กลุ่มสาหร่ายและฟองน้ำ ข้อเสนอแนะ ควรมีการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพทางทะเลในพื้นที่อื่น ๆ ของตำบลเกาะกูด เช่น บ้านอ่าวพร้าว บ้านคลองมาด เพื่อที่จะได้ความหลากหลายทางชีวภาพมากขึ้น
สำหรับวันนี้พวกเราตัวแทนกศน.ตำบลเกาะกูด ขอจบการนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ